ขอ3ใบให้กับชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ ว่าชีวิตคุณในช่วงนี้ จักรวาลอยากที่จะบอกอะไรนะคะ ใบแรก อุ๊ย ลุ่มหลง คุณกำลังลุ่มหลงใครนะคะ มีความลุ่มหลงเกิดขึ้น มีความมัวเมาเกิดขึ้น มีความหวงแหนเกิดขึ้น มีความอยากเอาชนะใจอ่ะ มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เกินแล้วเนี่ย เราก็จะมีความวุ่นวายเหมือนต่อสู้แย่งชิงอ่ะ คุณไฟติ้งมากกับคนที่คุณมัวเมาที่คุณเลิฟที่คุณแบบลุ่มหลงเขานะคะ เราก็คือคุณก็รู้สึกว่าคุณเริ่มต้นที่จะหาเงินนะคะ อยากที่จะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินไป support เขาเนี่ย มีความมั่นคง คือหาเงินเพื่อที่จะไปแต่งงานกับเขาให้ได้อะเพื่อนๆ เฮ้ยนะคะ คุณเลยต้องเหมือนกับ balance ปรับสมดุลชีวิตตัวเองนะคะ ก็คืออาจจะต้องมีการเหมือนกับประหยัดหรือว่าปรับ balance คือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เหมือนเรื่องของไลฟ์สไตล์ความรักแล้วก็การงานการเงินมาสมดุลกัน นี่คุณกำลังเริ่มต้นเหมือนกับคิดโปรเจกต์คิดงานใหม่จะเริ่มต้นทำงานใหม่นะคะ เพื่อคนรักอ่ะ เพราะคุณอยากมีความรัก โอ้โห จริงเลยน่ะนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ให้ชื่อเลยว่า ชื่อคลิปเลยว่าคุณนี่คือเหมือนแบบเป็นสายเปย์ตัวจริงนะคะ เป็นสายเปย์เป็นคนที่แบบทุ่มเทเพื่อความรักจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ